99 คืนในป่า เราสามารถจับสัตว์ได้แล้ว ป้อนให้อาหารให้มันเชื่อง แล้วเอาหมีไปตกมันเลย แต่ที่จับยากสุดๆ นั่นก็คือเจ้าแมมมอธตัวเจ้าปัญหานี่แหละเอาพวกเราหยิบขลุ่ยไปคนละอันแล้ว
โอเค
ยายขอหยิบด้วยคนค่ะ
หยิบแล้วนี่ไง
นี
นี่
่
ยายก็ได้แล้ว
อัปเดตใหม่นะครับทุกคน 99 ไนนะครับ ตอนนี้ผมเป็นอาชีพ zookeeper เราจะมาเลี้ย
เราคุยทำอะไรได้อ่ะ
งกระต่ายกันไหมเจ้าหมี
ยองอยู่ยองอยู่
นั่นแหละ
ใช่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 
นี่เหรอ
ใช่
เพลงคุ้นๆเหมือนเรือจะล่ม
เอาแครอทให้มันกินเย
นี่ไง
นี่ไง
น้องกระตุ
้
เราได้มาเลี้ยงแล้ว
ย
โอ
ได้
้
กระต่าย
น้องแล้วได้เวลา <laughs> หลับ
เนี่ยหยุดเลยเลี้ยงน้องจะไปตีมันทำไมเล่า
โอ้ยน้องกลัวน้องหดดูดิดูน้องกลัวหูน้องหดไปแล้ว
นี่เราเลี้ยงตัวนี้ได้ปะเนี่ยเป่าตัวเนี้ย
มาเป่า
กินอะไรอ่ะกินอะไร
นี่
ทาสีใส่หน้าไปเลย
<laughs> เดี๋ยว
ป้ายหน้า
<laughs>
มาดิเจ้ากระต่ายขอเลี้ยงหน่อยตื้ออู้แครอทน้องต้องการกินแครอท
ได้นี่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 เอาตรงนี้ตรงนี้นี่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 เลย
เอ้ยนี่ตรงนี้ฉันเจออ่ะ
ไม่จะเลี้ยงตัวนี้
เอา
เรียบร้อยหมีเทมไปแล้วหรือเปล่า
นี่ฉันได้แล้วเรียบร้อย
เอ
เห็นไหม
ดีใจด้วยนะ
ตั้งชื่อให้น้องก่อน
พวกแกเลี้ยงสัตว์อะลืมเติมไฟเปล่า
น้องเคอร์บี้นี่เรียบร้อยเคอร์บี้มาเร็วเคอร์บี้
<laughs> เดี๋ยวไปเติมให้ก่อน
follow ตามมา
ใช่แล้วเดี๋ยวน้องจะเดินตามนี่ไงน้องเดินตามแล้ว
เห็นว่าน้องตามมาแล้วเอ๊ะเดี๋ยวนะแล้วเราไม่ได้เติมไฟกันเหรอเมื่อกี้
ใช่เมื่อกี้ไม่ได้เติมจะเติมให้แล้ว
ใช่ มัวแต่เลี้ยงน้องนี่ไงมัวแต่เลี้ยง
มัวแต่เลี้ยงน้องเนี่ย
มา
มา
แล้วมาแล้ว
เดี๋ยวยายกลับมาทำหน้าที่ตัวเองก่อน
เดี๋ยวกระต่ายของแกชื่ออะไรอะมองอะไร <laughs> นี่กระต่ายของแกเหรอเนี่ยเจ้าหมี
ได้กระต่ายฉันน่ารักไหมชื่อว่า
มองอะไรแต่ดูกระต่ายฉันดิสีครีมเห็นว่าชื่อเคอร์บี้น่ารักปะ
น่ารักที่สุดเลย
เดี๋ยวฉันจะตามหาตัวอื่นๆแล้วก่อนอื่นขอกินแครอทได้ปะกินแครอทก่อนนะครับเพราะว่ากระต่ายยังกินเลยเฮ้ยเจ้าหมีมานี่มานี่
มีคุยให้หมีอีกไหม
อ้าวแล้วคุยแกไปไหนอะ
ไม่รู้ว่าหายไปไหนไม่รู้
นี่อยู่นี่คุยแกจะทิ้งทำไมเล่า
ไหนอะอ๋ออยู่นี่เหรอ
ใช่คุยแกนี่เก็บไปฉันว่าฉันจะไปเลี้ยงหมาป่าไปป้าเจ้าหมี
ไป
หมาป่า มานี่หน่อยหมาป่านี่ฉันจะเลี้ยงตัวนี้ปึ๊บเป่า เฮ้ยจะเชื่อไว้อย่าเพิ่งกัดฉันนะเรียบร้อย
ทำไมฉันเลี้ยงไม่ได้อะ
ฮะอ้าว ไม่
ไม่นะหมี
ช่วยด้วยแกจะเลี้ยงหมาแต่แกโดนเนี่ยนะ
เลี้ยงไม่ได้อะต้องทำยังไงอะ
เฮ้ยเอามานี่ฉันจะเอาไปทำสเต็ก
ได้ครับเดี๋ยวแกรอแป๊บนึงฉันมีของให้มานี่มานี่เดี๋ยวเอาให้โอ้ยเตรียมไว้เผื่อแล้วนี่
นี่เรียบร้อย
ขอเท้ากระต่ายหน่อยดี
หาสิเดี๋ยวนะเมื่อกี้มันอยู่ไหนอะ
ไม่เอากระต่ายของแก
นี่
มันต้องการสเต็กอ่ะเอาไปเอ้ยอันนี้ได้ปะอ๋อมันกินสุกได้เหรอเอ้ยไม่สุกได้เหรอนี่เรียบร้อย
ได้โอ๊ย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 ทำไมมันไล่ฉันอะ
เอา เดี๋ยว ก็มันอยู่ใกล้แก
เอาเหรอเอาขอโทษไม่รู้เอา
โอ้โหจบเลยทุกคนสิ่งที่สะสมกันมากลับมาหาสเต็กใหม่คูบอดี้
ใช่
เอาหมาฉันไป
ครูบอดี้ทำสเต็กล่มเฮ้ได้เลย
เดี๋ยวต้องไปหาสเต็กใหม่นะครับตอนนี้ว้าวมีสเต็กเพียบเลยอย่างนี้เราสามารถเลี้ยงหมาป่าได้แน่นอนอ่ะเอาไปเกินก็ได้ไม่รู้มีเท่าไหร่แล้วนะครับคือหมาป่าเนี่ยมันกินได้ทั้งสุกทั้งดิบเลยทุกคนเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเราหาหมาป่าก่อนเป้าหมายเราต้องเลี้ยงหมาป่าไว้ก่อนนี่ไง มันต้องการความเชื่องนะครับมีทั้งหมด3โอเคอันนี้เลยชึบ เป่าคุยเป่าคุยให้มันเชื่องนี่แล้วมันก็ต้องการสเต็กนี่เอาแบบสุกไปก่อน1เรียบร้อยแล้วก็อีกอันหนึ่งดิบมันก็จะขึ้นมา1แล้วเราก็เป่าต่อชึบ เรียบร้อย
นี่
ฮะ
มีใครเห็นหมาฉันไหมเนี่ย
ฉันไม่เห็นอะไรทั้งนั้นตอนนี้ เอ้าฉันเผลอกดหมาฉันหาย no
ใส่พี่ตองเลี้ยงหมีแทนแล้วมั้งเนี่ย
เรียบร้อย
เดี๋ยวนะหมาฉันหายไป
ไป
ไว้แล้วหมาจะกัดฉัน แพ้ก็จะมาหาฉันอีก no
กลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อน
โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยว
กลับบ้านเก่ากลับบ้านเก่า
นะฉันรู้แล้วฉันจะเลี้ยงแพะเป่าคุยกับแพะเป่าคุยได้ไม่รู้เป่าแพะเป่า
เป่าได้ไหมอะ
มันไม่เชื่อแฮะฉันไม่เป็น zookeeper แล้ว no
ไปสวมวิญญาณนักวิ่งโอลิมปิก
เดี๋ยวเอาบันดันหมาออก <laughs> มาอีกรอบนึงเอาไปเลยเอาไปกินเลยเรียบร้อยเย้ ฉันได้แล้วนี่โอเคตั้งชื่อก่อนชื่อ
ไอโบ
สกูปี้
ตั้งชื่อว่าโบดิมงคล
สกูปี้นี่เรียบร้อยแล้วก็นั่งลงอ่ะไม่สกูปี้ช่วยฉันด้วยสกูปี้สกูปี้อย่ามัวแต่นั่งสกูปี้แย่แล้วเดี๋ยวนะทำไงอ่ะ
Follow กด follow ยังอ้าวไม่ทันละ
แกได้สุนัขตัวใหม่แล้วหรอ
ฉันได้สุนัขตัวใหม่แล้ว
โหชื่อกัดนะ
เป็นอันนี้ก็ได้
<laughs> ไม่ใช่แล้วฉันไม่ใช่หมา
พี่ต่อไง
เดี๋ยวแล้วหมาฉันหายไปแล้วอะอยู่ไหนอะ
หมาแกอาจจะโดนกินหรือเปล่า
ฉันให้มันนั่งอะ
เดี๋ยวเราจะไปตามหากันนะป้าเจ้าต่อ
แกให้หมาของแกดมสิ
นี่พี่ต่อดมเร็วพี่ต่อดมเร็วดมกลิ่นหมาพี่ต่อเร็วพี่ต่อดมพี่ต่อหาหมาพี่ต่อบอกเลยพี่ต่อพี่ต่อเป็นเจ้าของ
ไม่ใช่แล้ว เหมือนแถวโน้นป้าเจ้าหมีหรือว่าถ้าตายแล้วมันนับใหม่เลย
หรือว่ามันโดนฆ่าหรือเปล่าเอามันโดนมัน
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง
เนี่ยเอามันนั่งอยู่ตรงนี้นี่เองนี่ไง
follow ตามมาเรียบร้อย
ไปฟอลโล่ตามมาเร็วไปฆ่ามั้น
เย ตามมาแล้วเรียบร้อยโอเคขอกินหน่อยปึ๊บช่วยด้วยกัดมัน
ฆ่ามันเร็ว หมาฉันจะตายแล้วหัว ใจมันน้อยเดี๋ยวพันแผลให้นะ
ฮะ พันแผลให้หมาได้ด้วยเหรอเนี่ยตอนนี้มันไล่ฉันอยู่ฉันต้องกลับก่อนแล้วขอกลับก่อนกลับแคมป์ก่อนจะตายแล้วโด นี่พวกเราไปอัปเกรดคุยกันดีกว่าขอดูแผนที่ก่อนตรงไปข้างหน้าเลยไปลุย โอเค
ไปด้วยพาโบมาด้วยละ
สกูปี้ นี่เจ้าหมีแกช่วยเปลี่ยน
มามามา
ไหน
ชื่อได้ไหม
โอ้ยโอ้ยหมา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 
อุ้ยมันกำลังน่ารักเลย
ว้ายว้าว
อุ้ยทั้งหมาทั้งกวางมาหมดเลยตายแล้ว
พี่ต่อระวัง
โอ้ทั้งหมาทั้งแพะเลย
เดี๋ยวใครตั้งชื่อหมาว่าหมาฮะ
เฮ้ย
หมาฉันเอง
อู้
ยิงมัน
เจ็บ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 
นี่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 
หมาหมาตีหมา
ไอ้โบจัดการมันลูกโบ
จัดการลุม
ไม่นะ
กัด
ไม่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 
กัด
เดี๋ยว
ไม่เอา
หมีหมาฉัน
ต่อจะตายแล้วต่อจะตายแล้วอย่าทำพี่ต่อหนู
เรียบร้อยเจ้าหมีนี่ไงเจ้าหมีเข้ามาอัปเกรดก่อนเร็ว
ต่อ อัปเกรดอัปเกรด
นี่ อันนี้ใช่ไหมนี่
อันนั้นเป็นตกปลานี่คุยฝั่งนี้คุยฝั่งนี้คุยฝั่งนี้
อ๋ อ ถึงเวลาอัปเกรดเย
นั่นแหละแกจะ
ถึงเวลาอัป
้
เป่าได้ดีขึ้นแล้วก็เป่าได้ง่ายขึ้นเทมได้ง่ายขึ้นด้วย
เกรด
ว้าวสุดยอดไปเลย
ไม่มีอัปเกรดไม่ได้อะ
ไหนหมีลองกดอัปเกรดใหม่
ต้องการ EXP เพิ่ม
อ๋อแต้มอัปเกรดหมีไม่พอโอเคหมีไม่เป็นไรมาเอานี่มาเอา
อ๋อ
โอ้
นี่มา
แต่ฉันยังไม่เต็มเหมือนกัน
อันนี้ทิ้งอันนั้นมา
ขอบคุณ หายแล้วอ่ะ
เอาไม่เป็นไรหมีไปเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรหมีไปเลย
ดีมาก
อะไรอ่ะได้อันใหม่เฉยเลยเจ้าหมีอะไรอ่ะ แล้วดูสัตว์เลี้ยงเต็มเลย
ไม่รู้ของใครเป็นของใครแล้วเนี่ย
วิ่งกัน
<laughs> เฮ้ย
อุตลุดเลย
มันเลี้ยงได้มากกว่าหนึ่งตัวเหรอ
นี่อันเนี้ย
ใช่เลี้ยงได้มากกว่าหนึ่งตัว
อ๋อโอเคปะงั้นถ้าเราหิวเราก็กินสัตว์เลี้ยงของเราได้เลยใช่ปะ
เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็น
ไป
อ๋อไม่ได้โอเคไปจับแมงป่องกันดีกว่า
ไปจับแมงป่องป่อง้กัน
เย แมงปองเอามาทำยำ
ไหนแมงป่องเดี๋ยวทำสัตว์เลี้ยงสิ
เอาเหรอโอเคโอเค
นี่ไปเฮ้ยมาแล้ว
นั่นแหละต้องหมีถอยหมีไปใกล้หมีถอยมา
ระวัง
ไหน
หมีถอยมา
นี่แล้วก็
เขาเป่าอะไรแดดีแดดีแดดีแดอะไร
เดี๋ยวยัง
เดี๋ยว
เอ้าเป่าคุย
ไม่ตาย แล้วก็เป่าต่อ
หมีมาตรงนี้มาตรงนี้มาหมีมา
เดี๋ยว
แต่หมีมีสัตว์เลี้ยงแล้วอ่ะ
เอาเหรอแกนี่แกนี่
ฮะยายเหรอยองดูยองดู
เรียบร้อยมันเชื่องแล้วเจ้าหมี
พี่ต่อมีสัตว์เลี้ยงด้วย
ตั้งชื่อว่า
อะไรนะ
เดี๋ยว
แมงกุจิ
ไอ้ตุ โอ้ แมงกุจิคือแมงอะไ
เดี๋ยว
เอาย
ร
หมีอยากเทมเพิ่มอ่ะ
าวไป แมงสาบก็ได้
งั้นตั้งกุจิกุจิ
แมงสาบก็ได้
แมงสาบ
หมีเทมไม่ได้แล้วอ่ะมันบอกมันเต็มอ่ะ
อ๋องั้นน่าจะเต็มแล้วแหละหมี
จริงเหรอ อาจจะต้องปล่อยตัวนี้ละมั้งนี่ฉันได้แมงป่องมาแล้วเห็นเปล่า
ฉันปล่อยพี่ต่อก็ได้พี่ต่อไปฉันไล่แกออก
ป ล่อยฉันเป็นอิสระเถอะ
โอ
ฉันมีตัวเบิ่มมา
้
หมีใจเย็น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 หมี
ใจเย็นนะ โอ้ยระวังระวัง
ไอพวกคนป่าก่อนนี่เนี่ยไอพวกคนป่า
ถ้าฉันจำไม่ผิดแมมมอสมันต้องขุยเลเวล3หรือเปล่านะจำไม่ได้อะลืม
โอ้ยใช้ความเชื่อกันแบบ5เลยเหรอโห
ห้าอันโอ้ตายแล้ว
โอ้หนีเหอะหนีเหอะเดี๋ยวไปฟาร์มของก่อนไหม
กลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อน
หมีต้องได้แมงมอ
นี่แกไปเอาหมีก่อนก่อนจะได้แมมมอสเนี่ย
ไม่แกได้แมงป่องฉันได้แมงมอสแมงเหมือนกันเข้าใจเปล่าแมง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 
อ๋อจะได้คู่กันใช่ไหม
ฉันจะตั้งชื่อว่าเป็นน้องจูเนียร์
จูเนียร์เอาละครั้งนี้แหละเราจะจับหมีเข้ามาในสวนสัตว์ของฉันมานี่เลยบาลี่เลยฮึบเป่าเป่านี่ฟังบรรเลงเสียงอันไพเราะของฉันซะหน่อยอ๋อ
โอ้โห อย่าฟังเลยจริงอย่าฟังเลยอย่าฟังเลยนะดูเป็นกำลังใจให้เขาขอให้เขาโดนเขมือบ
ใช่
เอาฟักทองไปกินนี่
นี่นี่ นี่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 
เรียบร้อย เฮ้ยใครยิง
เจ้าหมีอย่าไป
หมียิง
เจ้าหมีนี่สัตว์เลี้ยงของฉันนี่เป่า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 บรรเลง
มีคนรอสะกิดมีคนรอสะกิด
โอ้ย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 
เอาฟักทองไปกินเอ้ยเนื้อของฉันอยู่นี่นี่มานี่เลย
สองสามตุบตุบตุบเนี่ยน่าจะรอนอน
เฮ้ยกวางมาเจ้าต่อ
เฮ้ยใครมาเฮ้ย
ไอ้กวาง
กวาง เจ้า
โอ้
กวาง
ต่อ
โอ้
กวางกวาง
ไฟฉายช่วยเจ้าต่อ
กลับบ้านก่อน
ฉายไฟฉายแสงแล้วฉายแสงไปเทมเร็ว
เจ้าต่อไปเทมไปเทม ไปเทมเลยไปเทมเลยเดี๋ยวรอให้ไว้แล้วมาล่อฉันทำไมเนี่ยไกลแล้วนะ
โอ้ยมันชุลมุนไปหมดเลย
ดักแล้วดักแล้วดักแล้วแต่หมากัดฉันอยู่
มากันเดี๋ยวยายช่วยเฉาะหมาให้นี่เนี่ยนี่เนี่ย
นี่ฉันยิงให้นี่เด็
ต่อมาแกนี้
ถอยก่อนถอย
ฉันจะตายแล้ว
อยู่ไหนอยู่ไหนเจ้าต่ออยู่ไหนอยู่ไหน
เจ้าต่อเดี๋ยวยายไปช่วย
ใช้แสงให้พี่ต่อเร็ว
บายบาย
ไม่
ไม่บายไม่บายมาช่วยแล้วเนี่ยมาช่วยแล้วเนี่ย
โอ้
ไป
มาแล้วหมา
โอ้
อ่ะ
นี่หมานี่เนี่ยตายซะ
นี่ไงเรานี่ไงเรา
นี่ เป็นไงเป็นไงเอาโหอย่าห้าว
ขอซุปหน่อยทุกคนมีซุปปะ
มี
คุณยายเอาซุปให้เจ้าต่อ
ยายมีชุบเจ้าต่ออ่ะนี่
อามีจะตายแล้ว
นี่
ชุบเจ้าต่อชุบยายอยู่นี่
อัน นี้ยางล้อรถโอเคกินซุปก่อนเอาซุปไปเรียบร้อยแล้วก็ว้าว
ไอ้ มันกัด เอง
อ้าวแกนี่โดนแล้วไม่เจ้าต่อ
อ้าว เรียบร้อย โอเคแล้วก็ซุปนี่เทซุปให้มันเรียบร้อยปะเฮ้ยน่าจะได้แล้วคุณบดี
เฮ้ยได้แล้วโอ้โห
นี่ไงมีปลอกคอด้วยเจ้าต่อตอร์ปิโด
โอ้ยน่ารักน่ารักมา
นี่ไง
ไอ้น่ารักจังเลยอ่ะ
เป็น สเต็กมาเป็นสเต็กมา
ไอ้บ้าอย่า
ยา
ถ้าแกทำนะฉันจะจัดการแกเจ้าหัวโล้น
เฮ้ยเราเก็บอาหารไปมะ
นี่ไงไปเลยเดี๋ยวฉันเก็บไปให้แกไปเลย
ได้ เดี๋ยวฉันช่วยเก็บให้
ได้ฉันกลับบ้านก่อนไปโชว์เจ้าหมีก่อนว่าได้สัตว์เลี้ยงตัวใหม่
กลับเลยกลับเลย
เอาเลย
แล้วโอ้น่ารักชื่อน้องโครเวอร์ไม่
เสียงอย่างนี้
แพ้มา
โอ้ยแพ้
น้องเขางามมานู่นแล้ว
มาแล้วเจ้าโครเวอร์
ปิด
ไปวิ่งเลยเดี๋ยวฉายแสงให้
จะปิดกลับบ้านก่อนเจ้าต่อ
โอ้โห หมี
น่ารักไหม
น้องหมีกริซลี่ป่ะเนี่ยหมีกิตลี่ป่ะเนี่ยใช่ไหม
ใช่ ดูดิอย่ายิง ทำอะไรของแกเนี่ย
ฉันอยากได้ช้าง
แมมมอสอะนะ
ใช่ใช่ใช่
ฉันให้มันนั่งดูนะนี่
ไอ้
อุ้ย แม่ยางแม่ยาง
เอ้ยอย่าดันออกไปสิ
โอ้โหโอ้โหดันออกไป
เอาไปเลย
แกจะดันออกจาก
ยาวเลย
ไปไปไป
บ้านทำไมเล่า
ให้มันตาย
ไม่นะอุ้ยขี่ได้ด้วย
เอาเดี๋ยว เย่มันไม่ตีด้วยเอ้ยขี่ด้วยขี่ด้วยขี่ด้วยเอ๊ะ
วิธีว้าวน่ารัก
นี่ขึ้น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 
เอาไอ้กวางขี่
เหยียบหัวมันกระทืบ
ขึ้นมาขึ้นมา
นี่แน่
หัวมัน
ไปหาแมมมอสกันนะ
โอเคได้เดี๋ยวเช้าเราไปเลยเช้าไป
ไปไปไป
ได้เลย
หาแมมมอสกัน
ไปด้วยไปด้วย
เร็วเร็วเร็วฉันจะไปไล่แมงมด
ไปเลยไปเลยมา
โอ้
มามามา
ไปด้วยมาด้วยมาด้วย
นี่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 
นี่แมงมด
นี
นี่
แมงม่ด
เอาเลยเจ้าหมี
นี่แน่โอ้แมงมดยากมากเลยนะ
ว้าฟ้าผ่า
อุ้ยหลบก่อนหลบก่อน
เนี่ย
ยาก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 
ฟ้าผ่าเจ้าต่อ
นี่ครับเจ้าหมีกำลังนี่เป่าขลุ่ยเพื่อที่จะให้แมมมอสมันเชื่องนะครับซึ่งเป็นอะไรที่ยากสุดๆแล้วสำหรับแมปนี้นะครับอัปเดต
ดี๋ยวฝนก็ตกอีกเนี่ย
แถมแบบว่า
อ้
เฮ้ยมัน
อุ้ยอุ้ย
า
ควิดอีก
อุ้ยอุ้ย
โอ้ยมันกินมันกินมันกิน
เป่าใหม่มีไม่อะไรเป่าใหม่ค่อยๆค่อยๆ
โอ
มันโหดมาก้
โอเค อันตราย
เออใช่
ได้แล้วนี่ไง
จริงเหรอ
เอาของให้มีเลยเอาของเลย
ใช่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 
ใช่
นี่
เดี๋ยวมีตัวอะไรมาเดี๋ยวเคลียร์ให้หมี
อันนี้ให้มันกินแล้วเหรอ
ใช่
แพะมาแพะมานี่เนี่ยขอสองใช้มันก่อนอย่านะอย่านะ
แพะมาแพะมา นี่ซอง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 ยายายาล่อมาทางนี้แกนี่ล่อมาทางนี้ล่อมาทางนี้เออนั่นแหละเอาไว้
ไปย่อไปทางนู้นเลยนั่นแหละนั่นแหละดีมาก
เดี๋ยวฉันไปคอยอยู่ช่วยหมีก่อน
มาเลย สองมัน
มาเดี๋ยวยายคอยส่องอุ้ยมันหายไปแล้ว
เอ้ยมันไปแล้วโอเคเยี่ยมยอด
ไปช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยหมี
โอเคมาแล้วมาช่วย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 
หมากัดหมากัด
วิ่งหมากัดหมากัดเจ้าหมีเจ้าหมานี่ไง
นี่ไง
โอ้ยโอ้ยแมมบอสขวิดโอ้ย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 
ฟันเลยฟันเลย
ถอยไปคูบอดีขึ้นไปเออขึ้นไปเฮ้ยหรือว่าเป่าข้างบนดีกว่าปะเจ้าหมี
เออเห็นด้วย
ตัวคูบอดีอ่ะ
พวกหมามาเยอะมากนี่เนี่ยจะเอาเหรอเจ้าหมาฮะ
นั่นแหละหมีเป่าบนนั้นหมีเป่าบนนั้นเลย
เออขึ้นไปขึ้นไปคูบอดีเออ
เออโอเคโอเคได้ละอ่ะ
เฮ้ยหมีได้แล้วหมีได้แล้วนี่ไง
มาเจ้าหมี
เฮ้ยนี่ไงขึ้นหัวใจแล้วเว้
ไหนไหน
นี่หมีได้
ย
ไหนไหน
เย
แล้ว
ไหน
้ได้แล
นี่ไง
้
ได้แล้วได้แล้ว
ว โอ้โหเก่งมาก
แกเลี้ยงได้แล้วเหรอชื่ออะไรอ่ะวาฟเฟิลเหรอ
ใช่เลี้ยงได้แล้วเดี๋ยวก่อน
เจ้าวาฟเฟิลขอขี่หน่อย
เป็นไงหมี
ด
เดินตามหีมีมาเลย
ว้า
โอ้โหเป็นควานช้างไปแล้วเรียบร้อย
ว นี่เราไปถล่มพวกหมาป่ากันวะเนี่ยทีมเราอ่ะ
เอาดิไปดิปะ
สัตว์เลี้ยงของพวกเราอ่ะ
ไปไปไปเอาได้เวลาเอาคืนแล้ว
มาเลยมาเลย
เจ้า
แค้น
มา
หมี warp เร็ว warp เร็ว
มันมากเลย
ได้ warp ไปเหรอให้ warp เหรอ
มา
warp แล้วมันจะมาด้วยกันไหมเนี่ย
ไป
วิว
นี่ไงมาแล้ว warp มาด้วย
โอ้โหมากันหมดเลย
มาถึงบ้านเลยโอ้โหเหลือเชื่อ
ไหนอยู่ไหน
นี่
เลย
ตัวไหนฮะ
ไปหาหมาป่ากัน
เร็วเดินมานี่เร็ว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 
หิวข้าวกันมาทุกคน
ฉันกินแล้วอิ่มแล้ว
หิว
นี่เอาข้าวมา
ฉันกินมาแล้ว
เจ้าหมีนี่เอากินแล้วเหรอ
นี่กินแล้วกินแล้ว ไม่มีกินได้แล้วใช่ขอบคุณมากเจ้าต่อเร็วเร็วเร็วเดินมานี่เร็ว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 
ไอ้เจ้าหมี
เราจะไปถล่มหมาเอ้ยข้างหน้านั่นไงหมาป่าฝูงหมาป่า
ไหน
โอ้โห
เห็นปะ
หัวป่าเฮ้ยถอยก่อนเจ้าต่อถอยไปถอยไปเดี๋ยวเคลียร์เอง
โจทย์เก่าโจทย์เก่า เฮ้ยเราขึ้นหลังช้างเลยเปล่า
ถอยถอย
เออมาดิมาดิ
เออเราขึ้นมา
ขึ้นหลังช้างโอเคขึ้นเลย
นี่
มาเลย ไป
หมาป่ามานี่เร็ว
เก๋าเหรอ
นี่ไงอ้าวเฮ้ยช้าง
ต้องตีมันเจ้าหมีต้องตีมันก่อน
นี่แน่โอ้โห
นี่เหรอนี่ตี
เออตีแล้วจุ๊บเออ
ช้างลูก
ช้าง
อู้งานน้อง
น้องอู้ เฮ้ยก็คือกำลังมานี่หมาป่าอยู่นี่เจ้าหมี
นะ
หมาป่าอยู่นี่หมี
มาเลย
โอ้หมาป่านี่ไงมีผ้าพันคอด้วย
เฮ้ยหมีตบทีเดียวตายอ่ะ
โอ้โหหมีตบโหดมาก
จะไม่ทำอะไรเลยเหรอฮะ
เออ
ฮะนี่ฉันเอาแกมายากนะจุนไงฮะ
เฮ้ยมาแล้ว
มาแล้วแพะมาแพะมา
เฮ้ยจัดการมันจัดการมัน
แพะมาเอาที่เอาที่
เอาดิจูเนียร์
เออ
เดี๋ยว
จูเนียร์
ดีมันจะขวิด
นี่มันคุยแล้วไม่คุยแล้ว
เฮ้ยมันควิดอยู่มันควิดอยู่มันควิดอยู่เนี่ย
นี่ไงตายเลยกระทืบตายเลย
ตายเลยน้องลีลาน้องลีลา
เออน้องลีลานี่เจอ
เอาดีเอา นี่เลย
น้องบอกขอลำก่อนขอไหว้ครูก่อน
นี่เลยฉันว่าหมีมีประโยชน์เยอะเลยโอ้ยคุยมาเลยแล้วนะ มันนั่นแหละ
โอ้โหเป็นยาทุกคน
หมีไปหลบอยู่บนหลังช้างไหม
ควิดมันควิดมันอ้าวนั่นไง
นี่แหละ
เรียบร้อยโดนขวิดไปแล้ว
ไม่เจ้าต่อ
เดี๋ยวเอาไปชุบก่อนเดี๋ยวเอาไปชุบก่อนแป๊บนึง
ไม่ใช่ต่อแล้ว
One eternity later.
เอาเปลี่ยนชื่อเป็นน้องจูเนียร์แล้วเหรอ
เนี่ย จูเนียร์เนี่ย
ทุกคน
ถึกอย่างเดียว
คอมเมนต์กันได้นะครับระหว่างเจ้าหมีกับจูเนียร์นะครับตัวแมมมอสใครโหดกว่ากันก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้
มันไม่ตีแล้วมันก็เดินช้าด้วยเนี่ยดู
<laughs> แต่หมีของฉันนี่โหดเหมือนกันนะเนี่ยเร็วด้วยสำหรับวันนี้ขอจบการเลี้ยงสัตว์เพียงเท่านี้นะครับไปละ Zookeeper
เดี๋ยวแป๊บนึงให้มันนั่งก่อนนั่งดิลูกนั่ง
ลองนั่งดิเอ้ยนั่งของฉันก็นั่งเหมือนกัน sit sit
นั่งสินั่งมันไม่นั่งอ่ะ
มันนั่งไม่ได้มั้งตัวเนี้ย
ไปนั่งไม่ได้ก็ขี่แล้วกันปัญหาเยอะจริงเนี่ยได้ก็ได้ยากเนี่ยทำอะไรก็ไม่ได้เดินก็ช้าตีก็ลำบากทำอะไรไม่ได้สักอย่างมีอะไรดีบ้างเนี่ยเลี้ยงหมีดีกว่า
โอ้โห โอ้โหบ่นใหญ่ เลี้ยงหมี <laughs> เลี้ยงหมี
นี่เดี๋ยวทำอะไรให้ดู
ไหนทำดิ
คิดว่ากล้าไหม
ไหนกล้าไหมล่ะ
ดู
วะ
จบ
ดีลีทเลยเหรอเอา
เลี้ยงแล้วเสียข้าวสุกเลี้ยงทำไม
น้องจูเนียร์เลยนะเมื่อกี้
ไม่ต้องเอา